ยังอยู่กันแค่คอนค่ะ ไปแล่มหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราชค่ะ ได้มีการเดินหน้าโครงการ U2T for BCG ค่ะ พัฒนาท้องถิ่นนะคะ ด้วยการเปิดลาดริมคลองบางจากฟื้นคืนวิถีชุมชนให้กลับมามีชีวิตชีวาแล้วก็มีการนำอาหารพื้นถิ่นค่ะ ซึ่งก็เป็นหนึ่งในซอฟต์พาวเวอร์นะคะ มาต่อยอดแล้วก็สร้างรายได้ให้กับชุมชนด้วยค่ะ ที่บริเวณริมน้ำวัดทานวดีนะคะ หรือว่าวัดบางจากตำบลบางจากอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ อันนี้เป็นท่าน้ำโบราณของคลองบางจากนะนายอภินันท์เพือกพองค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชก็ได้เป็นประธานเปิดลาดริมคลองบางจากค่ะ โดยมีนางพิชานันท์เพือกพองนายกเล่ากาชาจังหวัด ประธานหอการค้าจังหวัด ผู้อำนวยการททท.สำนักงานนครศรีธรรมราชพาณิชย์จังหวัดรวมไปถึงหัวหน้าส่วนราชการภาคเอกชน แล้วก็ประชาชนจำนวนมากมารวมในพิธีค่ะ โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ธำรงพันธ์ใจฮาวีระพงศ์ค่ะ รองอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราชก็บอกว่า การเปิดลาดริมคลองบางจากเนี่ยแหละค่ะเป็นกิจกรรมเริ่มต้นที่จะนำเข้าสู่การฟื้นคืนวิถีชีวิตชุมชนนะ โดยตำบลบางจากนี่ก็เป็นหนึ่งในตำบลที่อยู่ในเขตพื้นที่โครงการ U2T for BCG ค่ะ เพื่อเป็นการพัฒนาท้องถิ่นในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชแล้วก็จังหวัดตรัง ซึ่งทั้งหมดนี้ก็อยู่ในความรับผิดชอบของมหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราช และได้พัฒนาชุมชนอย่างต่อเนื่อง เพื่อเป็นการยกระดับคุณภาพชีวิตสินค้าการท่องเที่ยว รวมไปถึงภูมิปัญญาท้องถิ่นที่มีมาช้านาน จนเป็นที่ยอมรับ แล้วก็ได้รับรางวัล1ใน3ของประเทศประเภทการส่งเสริมสัมมาชีพค่ะ
ครับโดยลาดริมคลองบางจากซึ่งจะจัดขึ้นวันเสาร์สุดท้ายของทุกเดือนจะมีการจัดแสดงและจำหน่ายสินค้าโอท็อปสินค้าที่ได้รับการส่งเสริมจากโครงการ U2T ผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรและสินค้าชุมชนหลากหลายชนิดสามารถเดินช็อปชมชิมได้ร่มไม้แบบสบายสบายริมน้ำยังมีพัดนะครับขนมจาทีย่างกันสดๆร้อนๆข้าวเกรียบวาวซึ่งเป็นข้าวเกรียบโบราณที่หาทานได้ยากในปัจจุบันซึ่งแม่ค้าจะมาย่างกันเห็นข้าวล่ามแบบปักใต้ที่ว่านมันกำลังดีก็มาโชว์การเล่าข้าวล่ามกันแบบสดๆนะครับจำหน่ายผ้ามัดยอมที่ทำจากต้นจากที่ทำให้ซีซั่นสวยงามนอกจากนี้ยังมีสินค้าอื่นๆอีกมากมายมาวางจำหน่ายรวมถึงสามารถสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในวัดและชมกิจกรรมที่สร้างความบันเทิงให้แก่นักท่องเที่ยวที่เดินทางมาเยือนอีกด้วยนะครับแค่นั้นนะครับน้องอ้อมนี้
อืม อืม ค่ะ อันนี้อยู่ที่ตำบลบางจากนะไปเที่ยวกันได้นะคะ เขาเรียกว่าเป็น ลาดริมน้ำใช่ไหม
ครับ
ลาดริมคลองบางจาก
แต่ว่า ต้องไปวันเสาร์สุดท้ายของเดือนนะครับ
นั่นแหละค่ะไปกินข้าวล่ามไปกินเกรียบว้าวนี่ยิงย่างยิงใหญ่นะพี่บาอูนะ
ครับ
ไปชิมกันได้ค่ะ